อันดีซื้อมายังแบบยั่บอเหตุผลแตนอนโนรละมาตัดกาวสบายดีสทุกคนเนอมือนอนโนรละการจะมาเหตุนใน่อยู่ในกลีดคือเก่าจากโอเหตุละมามานะ่ะจะตำเต่งตำเต่งกับมั่มวันนี้โนรุล่าจะเหตุมั่มกับตำมันเตงเนาะ กินได้หรือว่ากินบ่ได้ก็ทาไปเพิ่นเหมือนตอนกินพูแลนอถ้ากินบ่ได้ก็คือจะได้กินมาม่าถ้ามันกินได้ก็โอดกินไปแต่แบบวันนี้ก็รู้สึกว่าไปเจ็บปันไหถ้าเมื่อตอนเบบว่าห้องยำเนาะถ้าว่ามันก็เจ็บตอนที่ห้องยำหละตอนที่เ้อง่ย่ำห้อก็๊บจิบไปทาบนก่อนว่าเราจะกินได้หรือเปล่าก่อนอื่นน้องรุ่นลักก็จะไปเอาอามะเซงกับมัม มัมน้องโดราจะใส่เตาอบเลยคีเดี๋ยวน้องโดรากะจะพักแตงกอนเดี๋ยวนี้ก็จะหากรหุขงข้าวพอดีความชีสุกเดี๋ยวสิไปเอามาแตงมาร์ออนเด้อลืมเอาม่มมา <c oughs> เดี๋ยวจะหน่อยเขาจะไปปึ้งเนาะเมื่อกี้อาจจะยังบ่กมีเห็นว่าม่มเป็นอะไรนะเดี๋ยวจะเอาให้เปิ้งเมื่อกี้แม่บอกก็น่าจะเคยแหละแต่ว่า เฮาเอื va, no ้นซ okay. e ื้อบ <ZY> <sy> ่คือแบบนันนะนี่อะไรไปจะเป็นมบบอะไของเหาเอามาเดี๋ยวโอแลวเดียวโนโลราจะไปพาไปเบิงมันนะว่ามันเป็นไรปอันนี้คือหม่๊โนโลราซื้อมาแล้วโนโลราตากไว้อันหนึ่งเจ๊พันกีเดี๋ยวเขาจะเอาสองอันเนาะให้ไว้กินเพื่อตอนสวยเลย

เสียงผดเสียงผเรียกกัปืดไฟเอาสาวก่อน จะไปปอกมาแต่งป่ะอืมทำอย่างไรเงี้ยอยู่เดียวเอาอันนี้น้องตูลาซื้อแตงแตน้องตูลาเขาเดบบมาเฮียนทนทอน ปอกแล้วค่อยล้างแล้วค่อยพักที่กิ่งโปอๆก,ก,กันแล้วแต่ว่าตัวอะไรยังปปกขึ้นกับความชอบไม่ปอกก็ได้ปอกก็ได้มาลุ้นกันว่าเราจะกินได้ไหมแต่ว่าหม่ำนะมันจะเข็งอยู่แล้วลูกโอินไม่ได้ก็ค่อยอย่บมาเนานะกินได้ก็ได้ก็ค่อยกิน ถ้ากินแต่มาม่าเขากับบมยากกินแต่มาม่ากับทษไข่วานกินแซ่มาม่าตั้งตอนเช้าตอนสวยตอนแรงเลยแบบมันบม่ค่อยอยู่ท้องต้องดูลลทุกคนกินหลายมันเลิมไม่อยู่ จงเต็มกับพวกสิ่งอด่นเลยคนจงหลายๆก็กินไม่หมดเอ,นะอเคค่ะเดี๋ยวไปล้างก่อนแล้วเขาจะไปนั่งพักที่ได้หนะอะคิดมา<ะ>กค<ะ>่ะพักเลย พักเจได้ก็ได้เนะแล้วแต่คนที่ชอบัซซิเบนได้แต่น,อน,น,อน้นโล้นรับ p เส k a ไม่าอ่ะ,อะมาคุณโมหินอะ เาเบื่อไปด้อมดทเบิ่งไปน้ำกันก่อนมันตัวลาค่ะอุ้ยสิไปตายยู่ไเลมันบ่มีบ่เนี่ยมันมีมันมีเขาก็บุู่้เนาะบางมื้อกับู่ก็ว่างบางมื้อก็บ่ว่างเขากับหมู้บ้านไปอดทนดูดูไปโกนเดี๋ยวเขาไปจะกลับบ้านเนี่ย ประมาณ ừ, อ,นนกะ,ะ,อณะกรตักไรน้องอุดทนไปต้องกักที่เลยเ mm hmm. มื่อไดโดโนนล,ลาวางโน่ลลาาโนราไปตักบานเป็นอัพระบุะ mm hmm. วังปริดิับตสว่างกะกับมนเทศกาลสการบุญเยียงกะกาศาะ เอาบอเห็นตนุกตุเตเจ้าเห็นแันหน้าโนรูลาเนาะไม่เป็นไจเนี่เป็นไจเนี่ยเสร็จแล้วเดียวเดียวเดี๋ยวเขาจะเยี่ยมไปตำกันเลยแล้วเขาจะ,จะมาพิมพ์มั่งน้ำที่จริงน่าจะบุกพิมพ์กันได้แต่ว่านอรูลาเดี๋ยวพิมพ์อี เดี๋ยวเขาจะไปตังกันเลยค่ะกินปิ้งหมั่กับตำมะแตงนะวันนี้ไม่รู้จะกินด่งางเปล่านะมะแตงซื้อตลอดละเราพยายามแบบว่าให้มันไปตังกับตัวนี้นะหมอมเขาก็เจ็บต้องอ่าต้มเนื้อ ต้องไปเปื้อยก่อนอยิ่ถ่ายคิเพราะว่ากินกินบ่ได้โ้ขุดลงไปมากเลยโุดแหงขคดแทงตรงนน่น <ần> นี่กน้อยแต่บิ๊แต่ว่าอันเห็นสอันโคตแล้วแต่เอาล่ะยินดีมบกยาวเลย ไว้ต้นนี้เองเดี๋ยวเขาจะไปตักมาแดงเลยเพราะว่าอันนี้เ้าก็จะสุกแล้วมา,าค่ะมาค่ะมันเริ่มต่ำกันเลยค่ะอ่ากดอื่นใส่พริกลงไปเลยพริษลายกาโบเฟสเดินต่ำแดงนะใส่สองหมากอะไรละมั้งต่ำพิษลายแช่มันจะผิด ตัวตั้งคิดบ่ ทำาบงาเราไม่ว่วเอ้ยมันมคือกันนะก็เรืองเป็น,ๆๆน, <c oughs> นปย่างมันไปอยังนี่บ้เดี๋ยจะเอามาให้บงเราผักอันนี้จ้ะหอมหอมอีอย่างนี้อันนี้มันเหี่ยวละนเนี่ยนะตมันเทียบ่ะเป็นดนำๆนะ้นะปา,ากปาไปก่อนปกไปก่อน หมดค่ะเดี๋ยวเขาจะเอาโขมสูดลงไปน้ำน่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะเอาน้ำปูละลาวบนนุ๋มจะนำปูหรือน้ำปลาเดดน้ำปลาเดดน,เด,ดนี่จะใส่ลหลายน้อยนึง มาเต่งกับน้ำลายอ่ะเอาพักนี่ชื่อลดความหอมแล้วผัีสัต พักกันเกลียวแล้วตัวที่มันเหียวมาก,มากแเราก็ทิ้งเลยมันนาวนะคะมันนาวค่ะเดี๋ยวเราจะล้างเปลือกมันก่อน มันค่ดตัวได้ส,สั่งๆน้ำตาลลงไปค่ะน้ำตาลจะใส่เยอะนิดนึงน,น,นะ ทอดออกมาเอออันปิ <indo by> <IP> <esi> <ibl io> ้งออกมากันได้สักนี่แหละอันนี้ก็จะใส่ถ้วยน้ำต่ำเตะนี่แหละมันจะไม่ได้ใส่หลายถ้วยหลายใบเนาะสคาับล้างสาวล้างขี้เกียจเออสับสับสัสัสั นนโอ้ต่เสียคุนหนักกิ่นความแบบความเซมนะแบบติดดักขึ้นมา เต่งกบเพริศต่ำเออเซฟกุญแจแล้ตั้งถั่วตัาเตงคุณซื้อว่าตัำม่เซฟบ้าง ơi ôi buồn các khẩu và ha vô hiến chắc cái tìm chưa say มีคราเดี๋ยวเขาจะไปกินกันเลยป้าเขาหอมหอยปลาแซ่บเดี๋ยวเขาจะไปตั้งไว้ก่อนอาจารย์ข่าวปวดตั้งกล่องมันกระโมกขั่เดี๋ยวเขาจะมาซีมกระดูกระโม่ไม่ซีมนะกินละเอาข้าวออกกบบหอนก่อน ปุ่เดียตาคักูอย่างเสร็จเราันไ่ะป่จิบตอนนี้ยังจะเพิ่มอยู่แต่ก็ได้ยุมานโบจิบันไแต้่้องใครักต อันนี้ไม่ใช่เกียบหมูนะเกียบควายค่ะอันนี้จะเป็นเกียบควายนะังควายกินอะไรอยู่บนนอแต่ก็น่าจะโม่งเค็งไปนะทำเล่นไปได้กินควายวมาเรียนเลยแล้วสวยแล้ว ทำเล่นอะไรก็ไม่รู้นี่โตยิงขี่ลิน้นเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักน้ำมาเนี่ยคือทำไงเออพูดแต่ต่ำเลยก็เผาข้าวก่อนอ เร็ลนวตัวนี้น่าจะแปิ้งหวาเนี่ยเอาไ้กินตองสวยน่ะโอ้ยตัดดทตัห้ เอาไปยังเอาเลยพี่เขาเขามักกันมันจะมีคำว่าจิตบวดอะไรที่เขามักกิน น้องโซร่าปิ้งแข่งกุญปั้นเก็บคุณ มันเจ็บมาบไ,บไม่เจ็บอือได้คือยำจีนิกภาพไม่มีเจ็บเท่าไหร่ภาพนี้เป็น้าพนี้ปวดอยู่นนแต่ก็กินได้อยู่กลับบ้านไปเจะถอน อันนี้พึ่งสิบแปดสิบเก้าแค่พุทธก็ปรุงแล้วแล้วน้องโดนรับมุ่งจะบมันกลมฮอนอัอนตัวไหนเบอร์นี่นะ มันเทพจะไปวะวิทแล้วมึงพูดซ้ำว่ามันปุ้มตัวไหนโอ้แมงบันฑิะน,นอ้อง กินข้าว,วอยู่ <S 1> <S 1> ท้องก็ยังห้องอยู่เนาะท้องร้องจ้ะ กินขอบป๊บนึง